สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ลุงเสืออยากตำ มะม่วงนะคะ ภาษาก็เลยเข้าไปเอามะม่วงเพิ่งกลับมานะคะ ก็จะมาสับนะคะ อยากตำบักม่วงว่าซ่าน วันนี้อยากกินส้ม แต่ว่ามันก็ไม่ส้มแล้วมันไม่เปรี้ยวแล้วเนาะมะม่วงแก้วมันก็ เริ่มแก่แล้วนะ มันมั่นแล้วตอนนี้มันบ่เปรี้ยวแล้ว ลุงเสือว่าตำเผ็ดเผ็ดว่าสันโถ ตำเผ็ดใครจะกินด้วยได้ละบาดทีนี้ ข้างล่างก็ไถเสร็จแล้วนะคะบัดนี้ก็รอแต่ ไถดำอย่างเดียวนะคะ เที่ยงพอดีนะ เอฟ ซี เที่ยงแล้ว ลุงเสือลงไปเอาจอบ จอบเพิ่นอยู่เทิงแต่โอ้แมลงวันก็จะแม่นหลาย จับหน้าจับตาอยู่นี่โอ้ย บักม่วงพี่น้อง บักม่วงมันเฮิมแล้วเนาะมันก็ไม่ไม่เปรี้ยวแล้วนะเราก็จะใส่น้ำตาลนิดๆนะไม่ใส่เยอะเนาะ ตำพริกแห้งนะคะ ปลาแดกปลาซิวพี่น้อง โอ้ ถูกกินปลาแดกมาแล้วเว้ย น้ำตาลนะคะ ผงนัว แล้วแล้วเฮาก็สิยวกแหละบาดนี้ น้ำปลา ทั้งน้ำปลาทั้งปลาแดกบาด พร้อมเสิร์ฟ ชิมก่อน เศร้าสม
โอ้ย ปลาแดกขี่คมใส่บาน โยนลงน้ำพูน
ปลาแดกปลาซิวน้ำกระคมสิล่ะ
เศร้าเศร้า เสียของเบิด
<laughs> สิมาชอบแต่โยนลงน้ำ
เฮ็ดปลาแดกบ่เป็นเฮ็ดอยู่ เสียเกลือ
เอาปลาแดกปลาซิวมันก็ขมอยู่แล้ว
อืม บ่บีบขี้มันเลย
โบยบีบล่างจนเละจนบ่มีโตปลา ไผสิบ่บีบ
โยนลงน้ำปลากิน
มาขวงแท้
ปลาก็บ่มีกินคือว่า
อืมบ่มีแล้วสูบเบิดแล้ว ปลามาแต่ไส
เดี๋ยวก็ขึ้นมาปีนี้ เพราะว่าปลามันปล่อยได้กินแล้ว
ขนาดบ่แซ่บสิเบิดถ้วยแล้ว
แม่นขายก็ จักเขาสิกินได้ส่ำใดแหละ
โอ้ยตำขาเขาก็บ่เอาแล้วปลาแดกแบบนี้
เจ้าของเบิด
ทั้งกินทั้งจม <laughs> ทั้งกินทั้งจมเอามาเบิดด้วยมึง
เสามะม่วงสวกดัง
บักม่วงสองหน่วยมันเนี่ย จมไปจมมากับเบิดเนาะ ผักก่อนค่ะเพื่อน